ก็สวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผมบิทวันนี้เรามาเล่นเกม ฮัตชิว เออ เออง่วง ก็วันนี้เรามาเล่นเกมวันพีชเหมือนเดิม พี่ทหารเรือแต่ผมไม่รู้นะว่าบาโทโลมิโอคุมาเนี่ยจะเป็นทหารเรือไหมเพราะฉะนั้นผมขอไม่รีวิวแล้วกัน อ่ะตัวแรกเป็นสโมเกอร์นะฮะเป็น
Fight.
แป๊บหนึ่ง ถ้าทุกคนได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยเลยละกัน ผมไม่ได้ยิน มาดูท่าโจมตีกันก่อน โอเคเป็นประมาณนี้นะครับ ดู skill แรก เป็นมาต่อไปนี่เป็นด่านบุ้ง อ๋อโอ้โหแม่งเป็นงู ยังไม่เคยเห็นเลยไปดูตัวต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นมูซานะถึงเขาจะลาออกไปแล้วแต่เขาก็ยังเป็น แต่เขาก็ยังเคยเป็นพลเรือโทอยู่นะพลเรืออยู่นะเพราะ ฉะนั้นนะผมก็เลยจัดและกันมาให้เขามาเป็นพลเรือด้วยนะทหารเรือ มาดูที่ท่าโจมตีกันก่อน อุ้ยผมเคยมีอยู่ในวันพีชตอนที่ร้านนะก็เลยสร้าง ก็แล้วก็สร้างไอเดีย
Ice time.
โอ้ เนี่ยเป็นพื้นเลยเห็นไหมโอ้ยทุกคน โคตรเจ๋งอ่ะ ตัวตัวต่อไป กันเลิศ Going Merry อะโจ พุจิโทระ ฟัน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  นี่นะ ดู skill แรกครับ อ๋อ เนี่ยอ๋ออันนี้ โอ้โห โอ้โหโคตรเจ๋งไปตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นมาเจแลนนะครับ เขาอยู่ในคุกอินเพลดาวนะก็น่าจะเป็นพลเรือโทเหมือนกันพลเรือทหารเรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจถ้าผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยด้วยเลยละกันมาดูท่าโจมตีก่อน
รับจากบ้านเก่าไปบ้านใหม่ ลุงมาแล้วใช่ป่ะ
ไฮด้า นี่โอ้โหแบบเปลี่ยนร่างในเดือโคตรเท่อะ อืมโคตรเท่เลยทุกคน ตัวต่อไปครับ ต่อไปเป็นคนที่ไปรับโบอาแฮนค็อกนะครับ นี่คนนี้แล้วก็เคย เจอใน เออ เออ ตอนที่ชื่อรูบินอ่ะวันนี้หกโมงก็ตื่นมาทำไมมาเพื่อยิ้มนะครับดูท่าโจมตีดิ ดูการมุ่งอันนี้เขาก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมก็เห็นเขาไม่ใช่เป็นตัวหลัก
Fight.
ไหนขอดูตัวนี้หน่อยนะ ชิปโอ้โห อันนี้เป็นกระจกยาตาที่ใช้กับอาโพนะครับ
もう手遅れだよ。
อ่า ตัวตัวต่อไปกันเถอะ ตัวต่อไปมันครับ นี่ อันนี้ก็เป็นตอนที่ใช้กับลูฟี่นะครับ อันนี้ก็โอ้โห เป็นหมาด แล้วตัวตัวต่อไป ไม่ใครที่ไหนก็คือเซนโงคุนะครับ มาดู skill แรก โอ้โหเปลี่ยนร่าง เป็นพานะครับเออก็ชอบเหมือนกันตอนนี้อยากมีไหมวันพีวอริเออร์สี่มาก ถ่ายรูปปกก่อน เออโอเค โอเค ไปดูไปดูตัวสุดท้ายกันเลยตัวต่อไปเป็นคาอาคาอีเฮียของเรานะครับตัวที่ใครๆก็เกลียด เพราะมันค่าเอส เอส โอ้โห ทำไมมึงทำโมเดลดีกว่าตัวอื่น แน่ เออแต่มันโอเคทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้เออต้องขอตัวลากันไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ อี เอช พี หน้า อี เอช พี นี้ก็บ๊ายบายนะครับ